ศรัทธาชนผู้อีหม่านที่รักยิ่งทั้งหลาย คุตบะห์ในวันนี้ มีข่าวร้าย และข่าวดีมานำเรียนกับท่านพี่น้องทุกท่าน ข่าวร้ายเพื่อให้เราท่านทั้งหลายนั้นตั้งรับ เปลี่ยนแปลงแก้ไข ข่าวดีเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเป็นพลัง ในการใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้ในการเก็บเกี่ยวในการสะสม สถานการณ์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราเป็นเสบียง เป็นตักวาที่นำสู่ความดีงามความสำเร็จทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ ท่านครับข่าวร้ายที่อยากจะนำเรียน ให้เราท่านทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจนั่นคืออายะห์กุรอาน ในซูเราะตุลบากเราะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสกับเราว่า วะลานับลุวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟิวัลญูอวะนักซิมมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสซะมะรอต เราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดสอบท่าน มีบททดสอบ มี ภัยบาลามีมุซีบะห์ ไม่ว่าจะเป็นความวิตกกังวล ความหิวความอดอยาก ความเสียหาย ในทรัพย์สินความเจ็บปวด ในชีวิตที่เกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลาย พี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่เรานั้น ต้องเผชิญต้องเจอ ถ้าหากว่าเราท่านทั้งหลายเป็นมนุษย์แน่นอน จะต้องอยู่กับสิ่งนี้จะต้องเจอกับสิ่งนี้ ยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับ สถานการณ์เรื่องราว วันเวลายิ่งใกล้อาคิรุสมานใกล้วันสิ้นโลกมากเท่าไหร่ ฟิตันความระส่ำระสายบททดสอบ ยิ่งรุนแรงยิ่งเร็วอย่าเพิ่มพลังมากขึ้นกับเราท่านทั้งหลาย ขอให้เราได้เข้าใจ ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาเป็นกฎของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คู่กับการสร้างมนุษย์สร้างยิน ในการอิบาดะห์ในการภักดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้เราตั้งสติ ไม่ได้หมายความว่าเป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธาแล้วนั้นจะไม่มีบททดสอบไม่ใช่พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยืนยัน อะฮัซิบันนาสอัยยุตรกูอัยยะกูลูอามันนะ วะฮุมลายุฟตะนูนโอมนุษย์ พวกท่านคาดคิดหรือว่า เมื่อกล่าวว่าฉันศรัทธากับอัลลอฮ์แล้วท่านทั้งหลายนั้นจะไม่ได้รับบททดสอบ อย่าคิดแบบนั้นอย่าเข้าใจแบบนั้น ความจริงคือ วะละกอดฟะตันนัลลซีนะมินกับลิฮิมแท้จริงแล้วเราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทดสอบได้มีภัยบาลามีมุซีบะห์ความยากลำบากเกิดขึ้นกับบุคคลที่อยู่หน้าก่อนจากเราไม่ว่าจะเป็นเหล่าบรรดานบีเหล่าบรรดารอซูล เป็นสิ่งที่เป็นประจักษ์พยานให้กับเราท่านทั้งหลาย เพื่ออะไรฮะทำไมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงทดสอบทำไมล่ะครับเพื่ออัลลอฮ์ทำไมล่ะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มีภัยบาลามาคู่กับวิถีชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ฟะลยะละมันนัลลอฮุลลซีนะศอดะกูวะลยะละมันนัลกาซิบีนข้อนี้พี่น้องครับ เพื่อที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประจักษ์ว่าใครกันเป็นผู้ศรัทธาแท้หรือใครเป็นผู้ศรัทธาเทียม นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเรา ว่าโดยผิวเผินภายนอกแล้วนั้นเป็นข่าวร้ายที่เราจะต้องเผชิญกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันเป็นธรรมเนียมเป็นปกติที่มันจะต้องเจอ ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเรามีอีหม่านมีศรัทธา อย่างพร้อมเพรียงแล้วอย่างสมบูรณ์แบบแล้วเราจะรอดพ้นจากบททดสอบนี้ไม่ใช่ แต่ยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งเรามีศรัทธายิ่งมีอีหม่านบททดสอบก็จะเข้ามาในชีวิตเราเท่ากับระดับอีหม่านการศรัทธาเรา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นตัวอย่างที่ดี ในชีวิตของท่าน มีบททดสอบครั้งแล้วครั้งเล่าที่เข้ามาในวิถีชีวิต ครับแต่เพียงมีจุดที่ต่างกันที่เราจะต้องถอดรหัสมาปรับใช้กับชีวิตของเรานั่นคือในทุกภัยบาลา ทุกบททดสอบที่เกิดขึ้นกับวิถีชีวิตของท่านนั้น ล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งดรยะ ขั้นความดีผลสำเร็จที่มากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเอง บททดสอบภัยบาลาเรื่องร้ายต่างๆที่เข้ามานั้นเป็นเพียงแค่สะพานที่ข้ามไปสู่สิ่งที่ดีกว่าทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ นี่คือสิ่งที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะต้องเข้าใจในเรื่องนี้ในกฎข้อนี้ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจแล้วแน่นอนพี่น้องครับการพร่ำบ่น การรำพึงรำพัน การตระหนกตกใจที่เกิดขึ้นกับเรา ในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาหรือเรื่องราวต่างๆความเสียหายความยากลำบากที่เกิดขึ้นความวิตกกังวลและความทุกข์ที่เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นกับเราอีกหลายๆคน หนึ่งในสิ่งสำคัญคือเราไม่รู้ ว่าสิ่งนี้มันเป็นกฎ เป็นเรื่องปกติ ที่จะต้องเกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลาย เป็นวิถีของผู้ศรัทธาเดี๋ยวซ้ำไป ที่จะต้องเจอกับบททดสอบเจอภัยบาลาในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจ ครับพี่น้องครับนั่นคือข่าวที่เหมือนเป็นข่าวร้ายที่เราจะต้องเจอกับสิ่งนี้แต่แน่นอนพี่น้องครับข่าวร้ายนี้จะกลับกลายเป็นข่าวดี เพราะว่าซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง สรุปไว้ในช่วงท้ายของเรื่องราวดังกล่าวว่า วะบัชชิรุสซอบิรีน โอ้มุฮัมมัด ท่านจงแจ้งข่าวดี กับบุคคลที่มีความสบัรมีความอดทน พี่น้องครับเมื่อภัยบาลา เมื่อความยากลำบากเป็นสิ่งที่เราหนีไม่ได้โควิดมันเรื่องใหญ่ระดับโลกที่เราหนีไม่ได้เรื่องบางเรื่องมันใหญ่เกินไปที่เราจะรับมือ หน้าที่เราคืออะไรฮะ สบัรอดทนพี่น้องครับ เป็นฟัรดูเป็นวาญิบขั้นแรกที่เราจะต้องทำให้ผ่านนี้ อดทนเราไม่กลด่าเราไม่พร่ำบ่นแต่เรามีความสบัรมีความอดทน มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องราวต่างๆในวิถีของภัยบาลาบททดสอบที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องเกิดขึ้น กับบุคคลทั่วๆไป นั้นวะบัชชิรุศซอบิรีนโอมุฮัมมัด จงแจ้งข่าวดีกับบุคคลที่มีความซอบัรมีความอดทนว่าคนที่มีความอดทนนั้น เขาจะได้รับความดีงาม ภัยบาลาบททดสอบความยากลำบากไม่ใช่เป็นสิ่งใด นอกจากเป็นสะพานที่นำเข้าสู่ความดีงามเท่านั้นเองความดีงามที่ยิ่งไปกว่านั้น นั่นคือเป็นสิ่งเป็นความดีเป็นความจริงเป็นความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเราท่านทั้งหลาย แล้วขอให้เราได้รับรู้พี่น้องครับ ของดีและฟรีนั้นไม่มีในโลกหรอกครับ การที่เราจะได้รับความดีความสำเร็จความสุขในวิถีชีวิตโดยไม่ลงทุนอะไรโดยไม่มีบททดสอบมันไม่มีพี่น้องครับ ระหว่างถ่านกับเพชร ครับมีองค์ประกอบคล้ายๆกัน90 กว่าเปอร์เซ็นต์มีองค์ประกอบคล้ายกันแต่เพชร มีความมีคุณค่ามีมูลค่าที่ดีกว่าถ่านคืออะไรฮะเพชรนั้นมีความแข็ง เพชรนั้นไม่ระคายความร้อนความหนาวไม่มีสิ่งใดที่มาสามารถทำให้เพชรนั้นละลายได้ นั่นคือเพชร เช่นเดียวกันพี่น้องครับมุสลิมเราท่านทั้งหลายเป็นผู้มีอีหม่านมีศรัทธาเรามีอัลลอฮ์เป็นที่พึ่ง เรามีอัลลอฮ์ เป็นผู้ที่เราจะวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีอัลลอฮ์ที่จะให้ความดีกับเราเรามีอัลลอฮ์เป็นผู้ที่จะแปรเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเรามีอัลลอฮ์ที่จะเพิ่มพูนความดีให้กับเรา เรามีอัลลอฮ์ ที่จะให้ความยากลำบากนี้เป็นแรงส่งแรงผลักดันให้เราได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเอง นั้นขอให้เราได้เป็นเพชร ที่รับมือกับทุกแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาในวิถีชีวิตของเรา เพื่อให้เราได้รับความดีความสุขความสำเร็จ พี่น้องครับวะบัชชิรุศซอบิรีนคนที่มีความสบายอดทนเขามีลักษณะแบบใด อัลลซีนะอิซาอัศาบัตฮุมมุซีบะตุนกาลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน คนที่มีความสบายอดทนคือคนที่เมื่อประสบกับภัยบาลาแล้วนั้นเขากล่าวคำนี้ออกมากล่าวด้วยกับลิ้นและก็ด้วยกับใจ ไม่ใช่เพียงแค่ลิ้นแล้วก็ใจเราก็อดควรไม่ใช่พี่น้องครับ กล่าวด้วยกับลิ้นอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เราเป็นศิษย์ของอัลลอฮ์และทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในความสูญเสียในทุกปัญหาทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์เป็นเรื่องของอัลลอฮ์ที่เกิดขึ้นกับเรา แต่แน่นอนเราไม่ได้อยู่กับปัญหานั้นอย่างตลอดเวลาไม่เราก็ปัญหานั้นมันต้องจากกันไปปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่เรื่องชั่วคราว มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา แต่ถ้าหากว่าเราผ่าน เรื่องชั่วคราวนี้โดยใช้ความสมรอดทนเราจะสบายชั่วนิจนิรันดร์ในอาคิเราะห์ นั่นคือเป็นเรื่องจริงที่อายะห์กุรอานบอกกับเราอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนกล่าวคำนี้ด้วยกับลิ้นแล้วก็กล่าวด้วยกับใจด้วยความรู้สึกพี่น้องครับ กลับไปสู่อัลลอฮ์เรื่องราวเกิดขึ้นไม่ได้นึกอยากจะเกิดก็เกิดพี่น้องไม่ใช่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นอัลลอฮ์ประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้เกิดขึ้น ให้เกิดขึ้นกับเราให้เกิดขึ้นกับสังคมให้เกิดขึ้นกับองค์กรเราให้เกิดขึ้นกับโลกนี้เพื่อเราจะได้ทำให้ผ่านไม่ใช่เพื่อให้เรานั้นท้อแท้สิ้นหวังหมดพลัง แล้วก็โอดครวญแล้วก็ก่นด่าไม่ใช่พี่น้องครับ อย่าให้ปัญหาอย่าให้อุปสรรคมาสร้างความแตกแยกให้กับองค์กรให้กับสถาบัน ให้กับเรื่องราวต่างๆสิ่งที่ดีในสังคม แต่ทุกปัญหาทุกอุปสรรคที่เกิดขึ้นขอให้เราได้ร่วมกันก้าวผ่านอย่าลืมพี่น้องครับเรามีอัลลอฮ์ เราแก้ไขด้วยการขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษหลายหะดีษหลายตัวบท อายะห์กุรอานหลายตัวบท บอกกับเราในความยากลำบากในบททดสอบที่เกิดขึ้นมานั้นไม่ได้เพื่ออะไรเลยละอัลละฮุมยะตะดัรรอูนเพื่อท่านทั้งหลายนั้นได้นอบน้อมได้ถ่อมตนได้วิงวอนได้ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ปรับปรุงได้แก้ไขได้เปลี่ยนแปลง นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจากเราอัลลอฮ์ไม่ต้องการให้เราท้อแท้อัลลอฮ์ไม่ต้องการเสียงคำควรเสียงโอดครวญจากเราอัลลอฮ์ไม่ต้องการพี่น้องครับแต่อัลลอฮ์ต้องการให้เรานั้นกลับไปหาอัลลอฮ์แสดงความเป็นอุบูดียะห์ เป็นบ่าวที่มีพระเจ้าเป็นบ่าวที่มีพลังมีความหวังในวิถีชีวิตของเราแค่นั้นเองกลับมาสู่อัลลอฮ์ครับในทุกปัญหาในอุปสรรค วะมัยยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครยาบุคคลใดก็ตามที่ตักวายำเกรงกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้ทางออกกับเขาในทุกปัญหาในทุกอุปสรรคที่เกิดขึ้นอัลลอฮ์ให้พี่น้องครับอัลลอฮ์ชี้ทางอัลลอฮ์อิลฮามดลใจให้เราได้เจอกับคนชี้ทางปัญหาชี้ทางแก้ไขปัญหา ไม่เพียงแค่ปัญหาได้รับการแก้ไขวะยะรุซุกุมินไฮซุลายะฮตะซิบ อัลลอฮ์จะทรงประทานริสกีปัจจัยยังชีพที่มากกว่าที่เราไม่คาดคิดว่าจะได้รับ อัลลอฮ์จะให้รางวัลมากกว่า พี่น้องครับซึ่งอยากจะฝากไว้ให้เราได้รับทราบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเราะห์มะห์ทรงเมตตากับเรา ยิ่งกว่าพ่อแม่รักเราโดยซ้ำไปนั้นในทุกบททดสอบที่เกิดขึ้นอัลลอฮ์จะนำมาซึ่งความดีอันยิ่งใหญ่ หะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงการันตีว่าอินนะอิซอมัลญะซามะอะอิซอมิลบะลารางวัลอันยิ่งใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับบททดสอบอันยิ่งใหญ่ นั่นคือสิ่งที่อิสลามสอนสิ่งที่อิสลามมีสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราท่านทั้งหลายมาเป็นพลังเป็นแรงบันดาลใจในการรับมือในการแก้ไขกับปัญหากับอุปสรรคเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นความดีอันมากมาย นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจากเรา นั้นคนที่ประสบกับภัยบาลาอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน กล่าวคำนี้ออกมามีความซอบัรมีความอดทน สิ่งที่เขาจะได้รับคืออะไรฮะอูลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมิร็อบบิฮิมวะเราะห์มะฮ์วะอูลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูนหนึ่งสิ่งที่เขาจะได้รับคือ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะให้พรกับเขาจะให้พรให้ศีลให้พรเขาให้เขาได้รับความดีสองอัลลอฮ์จะให้เราะห์มะห์ความเมตตา ความเมตตาที่มากกว่าคุ้มค่ากับการที่เราได้ลงทุนในการซอบัรในการอดทน วะอูลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูนและบุคคลเหล่านั้นเขาจะได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับฮิดายะห์ทางนำเห็นในสิ่งที่ใช่ เห็นในสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ใช่เห็นในสิ่งที่ร้ายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ นั่นคือความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาท่านครับ การซอบัรอดทนนั้นมีอยู่สามประเภทประเภทที่หนึ่งกับประเภทที่สองนั่นคือ ซอบัรอดทนกับการทำความดีกับอัลลอฮ์ครับสองซอบัรอดทนในการละ ความชั่ว ละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และข้อที่สามคือซอบัรอดทนกับภัยบาลาบททดสอบที่เกิดขึ้นกับเราท่านทั้งหลายท่านครับ สวัสดิ์อดทนในข้อที่1กับข้อที่2ในการทำและในการทิ้งเป็นเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญ ในปัจจุบันนี้ ในเมื่อว่าฟิตันความระส่ำระสายบททดสอบในปัจจุบันนี้มากมาย ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่า บาดิรูบิลอามาลิศอลิฮะห์ ฟะตะกูนุฟิตันกะกิตออิลไลลิมุซลิมะห์ท่านทั้งหลายนั้นจงรีบเร่งในการอิบาดะห์ทำความดีชุกช่วยเวลาที่มีอยู่นั้นทำความดี ก่อนที่ฟิตันความระส่ำระสายจะเข้ามา สู่ตัวเราจนทำให้เราไม่สามารถจะทำความดีได้มีโอกาสในวันนี้ได้ทำพี่น้องครับ ทำซอดาเกาะห์ ทำความดีเรียนหนังสืออ่านกุรอานทำความดี นั่นคือรีบทำเพราะต่อไปสถานการณ์ในการทำความดีนั้นจะน้อย ลงโอกาสในการทำความดีนั้นจะน้อยลง บริบทต่างๆที่จะเอื้อในการทำความดีนั้นจะน้อยลง นั้นเมื่อมีเวลาในขณะนี้จงรีบทำความดี พี่น้องครับ ซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง เรื่องราวในชนชั้นสลัฟบุคคลหนึ่งพี่น้องครับ ที่เขามีความสวัสดิ์มีความอดทนในการทำความดีและละทิ้งความสิ่งที่ไม่ดี เปลี่ยนชีวิตของท่าน ชายคนนี้เป็นคนเลี้ยงแพะเป็นบุคคลธรรมดาเป็นทาสเลี้ยงแพะในท้องทะเลทรายชีวิต ไม่มีอะไรที่ จะเป็น สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเขาได้แต่แล้ววันหนึ่งพี่น้องครับมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตของเขานั้นตลอดเวลาวันหนึ่งที่เขาได้เจอบททดสอบเจอกับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรในขณะที่ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเดินทางพร้อมกับทอสอสนิทของท่าน พัก ทานข้าวกลางวัน เห็นชายคนนี้คนเลี้ยงแพะคนนี้ เชิญเข้ามาทานข้าวด้วยกันท่านครับชายเลี้ยงแพะคนนั้นกล่าวว่าวันนี้ผมขอมาอัพครับ วันนี้ผมถือศีลอด ผมบวชไม่สามารถที่จะร่วมทานอาหารบ่ายกับท่านได้ ท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรู้สึกทึ่ง ว่าชายผู้นี้เลี้ยง แพะเลี้ยงอูฐอยู่ในทะเลทรายร้อนและยังสามารถที่จะถือศีลอดได้ถามว่า ท่านมีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้ท่านนั้นสามารถที่จะถือศีลอดได้ทำความดีกับอัลลอฮ์ได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ พี่น้องครับ ชายผู้นี้กล่าวคำที่เป็นคำที่มีพลังอยากจะฝากท่านไว้ กล่าวแบบนี้ครับท่านกล่าวว่าอัศบรุ อะลาอิบาดะติลลาห์การสบัดอดทนในการทำความดีกับอัลลอฮ์นั้น อะฮวันมินัสซับริอะลาอาซาบิลลาห์ง่ายยิ่งกว่าสบัดอดทนในนรก พี่น้องครับอยากจะให้คำนี้ฝากไปในหัวใจของเราในขณะที่เราจะมีความเกียจคร้านมีความยากลำบากในการทำความดี ในวันนี้ในการที่เราสามารถอดทนทำความดีกับอัลลอฮ์นี่มันง่าย ครับในวันนั้นพี่น้องครับวันที่อยู่ในนรก เราจะอดทนไหวไหมพี่น้องครับสภาพนรกเป็นอย่างไรครับ สภาพของนรกในอายะห์กุรอานอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงตรัสว่ากัลลาลายุมบะซันนะฟิลฮุตามะห์แน่นอน เขานั้นจะต้องถูกโยนไปในนรก วะมาอัดรากะมัลฮุตมะและนรกเหวฮุตมะที่อยู่ในนรกนั่นคืออะไรล่ะนารุลลอฮิลมุกะดะนั่นคือไฟของอัลลอฮ์ที่ถูกจุดลุกขึ้นมาอัลลตีตัตตะลุอะลัลอัฟอิดะไฟที่มาแผดเผา หัวใจหัวอกของเขาพี่น้องครับ ความร้อนของไฟที่เราได้สัมผัสตามผิวหนังมันร้อนมันปวดแสบปวดร้อนและถ้าหากว่าไฟมากินหัวใจเรามันจะเจ็บขนาดไหน นั่นคือให้ระวังพี่น้องครับทนได้ไหมพี่น้องครับจินตนาการว่าเราทนได้ไหมครับแน่นอนเราทนไม่ได้พี่น้องครับแต่ถามว่าวันนี้เราอดทนที่จะขึ้นมาละหมาดซุบฮ์ได้ไหมครับอดทนที่จะมาละหมาดวันศุกร์ได้ไหมครับอดทนที่จะเรียนรู้หลักการศาสนาได้ไหมครับได้ดังนั้นพี่น้องครับอัศซับรุอะลาอิบาดะติลลาห์ซอบัตอดทนในการทำความดีกับอัลลอฮ์อะฮวันมินัสซับริอะลาอาซาบิลลาห์ง่ายกว่าการอดทน จากการไฟนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอุมัรบินท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัร ต้องการ ทดลองใจซอฮาบะห์คนนี้ต่อไป กล่าวว่าฉันพอใจ แพะตัวนี้มากเลยมีลักษณะที่ฉันพอใจอยากจะขอซื้อ คนเลี้ยงแพะบอกว่ามันไม่ใช่เป็นทรัพย์สินของฉันขายไม่ได้ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรลองใจอีกบอกว่าเอาแบบนี้ ท่านเอาเงินไป ท่านเอาเงินฉันไป และท่านก็ไปบอกนายของท่านบอกว่าหมาป่ามาคาบแพะไปแล้ว ท่านได้ตังค์ ฉันได้แพะ มันเป็นการตกลงที่วินวินมันเหมือนเป็นการตกลงที่มันเป็นคำพูดที่ปัจจุบันที่หลายคนนำมาพี่น้องครับ แต่ทำไมชายเลี้ยงแพะคนนี้ไม่ทำและชายเลี้ยงแพะคนนี้กล่าวอีกคำหนึ่งที่อยากจะฝากไว้คำสั้นๆแต่มีพลังมีแรงบันดาลใจในการที่จะหยุดยั้งและทิ้งความชั่วพี่น้องครับ ชายผู้นี้กล่าวว่าฟะไอนัลลอฮ์ ถ้าทำแบบนี้แล้วอัลลอฮ์อยู่ที่ไหน ทำแบบนี้แล้วอัลลอฮ์อยู่ที่ไหนเราอาจจะรู้กันเพียงสองคน แต่พี่น้องครับ อัลลอฮ์ทรงรู้มากยิ่งกว่าเห็นในสิ่งที่เราได้ทำไม่ว่าเราอยู่ที่ใดก็ตาม มันเป็นคำที่มีพลังและเป็นคำที่เปลี่ยนชีวิตของชายคนนี้เพราะอะไรฮะเพราะหลังจากนั้นแล้วท่านอุมัรบินค็อฏฏอบ ประทับใจชายคนนี้มากในอามานะห์ในความดีในความสบัดอดทนของท่าน ไปสืบหา และพอรู้ว่าชายคนนี้นั้นเป็นทาสของใครแล้วนั้นก็ขอซื้อ ทาสคนนี้นั้นให้เป็นไทยและซื้อแพะทั้งฝูงนี้ฮะดียะห์ให้กับชายคนนี้ พี่น้องครับชายคนนี้ อดทนไม่รับของฮาราม แพะหนึ่งตัวที่เขาไม่รับมูลค่านิดเดียวอัลลอฮ์ตอบแทนให้เขาแพะทั้งฝูงแพะทั้งฝูง วะมัยยัตตักิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครยะวะยัรซุกฮุมินฮัยซุลายะฮตะซิบบุคคลใดก็ตามที่ตักวากับอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้เขามีทางรอดมีทางออกและประทานริสกีให้มากกว่าที่เขาคิดจะได้รับ พี่น้องครับ ตัวเราหรือองค์กรเราที่อยู่ในขณะนี้มีปัญหามีอุปสรรคที่เกิดขึ้น เป็นบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาแต่ขอให้เราได้มีความสบัดมีความอดทนฝ่าฟันไปด้วยกันทำในสิ่งที่ดี ครับยึดถือหลักการเป็นสำคัญว่าหลักสำคัญคือหลักชะรีอะห์ ทำอย่างไรที่ไม่ให้อัลลอฮ์โกรธ ทำอย่างไรที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก ก็คือแก้ไขปัญหา พยายามที่จะหาทางออกตามหลักชะรีอะห์บทบัญญัติของเรา เอาสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกใจก่อนที่เราจะถูกใจ ก่อนที่ทุกคนจะถูกใจ นั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญและมั่นใจพี่น้องครับว่าเมื่อเราท่านทั้งหลายนั้นได้กลับมาสู่ สัญญาของอัลลอฮ์ทั้งเรื่องที่เป็น ข่าวร้ายใน เปลือกภายนอกข่าวดีที่เป็นแก่นของเรื่องแน่นอนพี่น้องครับเราสามารถที่จะได้รับความดีความสุขความสำเร็จ ความดีงามทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม